คนคิก พร้อมด้วยน้องเทย่านะครับ นี่ และศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน น้องฟาง น้องดาว น้องโป๊กนะครับ น้องอันเฟล โอ้ เยอะไปหมดครับสำหรับฉากนี้พี่น้อง
มีลูกแล้วเหรอเนี่ย สู้เราก็ไม่ได้ เรายังโสดอยู่เลย
จ้า น้องใครอะ เมืองแม่ไม้
เจ้ากุสุมาหม่นหมอง เหมือนขาดพี่น้อง ยึดเหนี่ยว ยังไร้คู่ อยู่คนเดียว ไม่มีใครเที่ยวถามไถ่ ต้องใช้ชีวิตไปวันๆ อยู่ในหมู่บ้านชนบท ถึงยากไร้ ไม่มีรถ ไม่ทำตัวหมดความหมาย
เป็นสาวบ้านนอก ก็เปรียบเหมือนดอกไม้งาม ไม่เคยทำตัวให้ต่ำ ไม่ใช่คนงามลืมง่าย แม่สบายแก้มขาว ยังไม่มีเจ้าหัวใจ
อยู่เป็นโสด เป็นเพื่อนกันแหละดีแล้ว
ลิเกรุ่นจิ๋วอาจยังไม่แจ๋ว ออกกันมาแล้ว แม่จ๋า เห็นหนูเซเว่น แม่อย่าเพิ่งว่า อยากให้ฟังเกษม ลิเกรุ่นเล็กเริ่มหัดเล่น หนูรุ่นพี่เป็นบีเอ็ม โปรดให้ความรั อย่าผลักไส เข้ามาใกล้ๆฟังก่อน ช่วยดูหนูวราภรณ์ อย่าเพิ่งนั่งคอนเครื่องคุณ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบ หนูขอกราบขอ